ศรรามของเรานะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ ขอให้รวยๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไป
อุ้ยเอียงจี้มีป้ายไฟด้วยเธอ
ครับพระเอกพระเอก
โอ้โห
น่ารักมากเลยฉันรักเธอ
คุยกับท้าวเวสเหรอ
เอ็นจี้ตังล่วงแล้ว
เนี่ย
อะไรเธอ
อยากเป็นมิสแกรนด์เหรอ
คนเราอะเกิดมาบางทีก็อยากประกวดความสวยมั้งไงเธอ
อ่ะอยากประกวดเฮ้ยมิสแกรนด์ต้องทายคำถามได้
มึงจะถามคำถามกูเหรอ
อ่ะไหนมึงลองพูดมิสแกรนด์ในชัยนาท
สวัสดีค่ะแองจี้มิสแกรนด์ชัยนาท โอ้เงียบทั้งวัดเลยวันนี้
แองจี้ครับผมอยากถามคุณเปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามใครร้อง
ค่ะ ศรรามอเนกล่าร้อง
กูกูร้อง เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามใครร้อง
มึงไอเบลร้อง
ศรรามร้อง เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามใครร้อง
ไอเบลร้องแล้วก็ศรรามร้อง
กูจะถามว่าใครแต่ง อย่ามารู้มากเลิกเป็นกระเทย
กูไม่เลิก
ไหวเลิก
กูไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
กูไม่เลิก
ไอ้บ้านมันไม่เลิกอะ
ไม่เลิกก็ไม่ต้องไปคุยกับมัน
อ้าว
กลับบ้าน
นี่จริงไหมลุงจตุรงค์
ฮะ ใครเป็นลุงจตุรงค์
แม่
ไปไกลๆเลยไอ้ขี้เหร่
ใครขี้เล
มึงไงขี้เหร่
ถ้าหนูขี้เลพี่ก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้ว
ไอ้ ฉันไม่ได้ทำกับข้าวนะ
เสด็จพี่ กระหม่อมฉันมาวันนี้น่ะจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้
เอ๊ะ
เสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อนะพี่ยะค่ะนี่ดาบรับดาบไปเลย
เดี๋ยวไอ้เฮ้ยมาส่งดาบอะไรเล็บทำมาตั้งแพง
บอกว่าให้รับ
ไม่เอา
ให้รับดาบไป
ไม่เอาไม่รับตัว
เอาไป จะมากลัวอะไรล่ะไหมเอานี่ โอ๊ย จะแดกหัวไหมไง
แล้วมึงมายัดกูขี้
ปากมึงเนี่ย
อย่าบังคับอย่า
เสด็จพี่
ทุเรศทุลัง
บังคับ
กระหม่อมฉันจะสอนให้
อ่ะ
จะยอมซ้อมไหม
ก็บอกแล้วไงไม่ซ้อม
จะยอมหรือว่าไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ แล้วจะปรำให้หนำใจ ลากเข้าป่าดึงขา
อีเปียก
เฮ้ยทำไมมันเงียบทำไมมันนิ่งวะ มันฉัน
กำลังเก็บความรู้สึกอยู่
มาคุยกู
อีเวน อีเบลมึงทำอะไรกูเนี่ย
ตกใจอะมันย้อยมาข้างหน้านะ เอาแทงไปเล่มเดียวแล้วทำไมซ่อนอีกอันนึงเอาออก
เอ้ย อันนั้นพีมีดพกกู
นึกว่าฝักดาบ
มึงบ้าเหรอมึงมาแทงอะไรกูเนี่ยทำไมกูไม่รู้สึกอะไรเลยวะ
เออ
ไม่รู้สึกเลยเหรอแสดงว่ามีประสบการณ์
เออ คนเราก็ต้องผ่านอะไรมาบ้างแก
เล่าให้ฟังหน่อยที่
ใหม่ๆนะแกแบบว่ากูอะคือจะตดดัง
ใหม่ๆตดดังฟีด
เออ
เดี๋ยวนี้
พ่อ
ไอ้นึกว่าพูระเบิด
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อย่าบังคับจิตใจ
แล้วจะปรำให้นำใจ ลากเข้าป่าดึงขาไว้
ไอ้เบล อย่า
อีถั่วดำ
เอา แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณสอนราม
เอาช่วยกันแล้วเอาแล้วตอนนี้เสร็จแล้วพระเอกน้องเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ โอ้โห
เอา เฮ้ย
ไม่ยอมเหรอ
เอา เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
จะยอม
เอาแล้ว เอาเฮ้ย
หยุดนะเสด็จพี่
เฮ้ยเฮ้ย
แตกหมดแล้ว
ราชบุตรสุภสิทธิ์พยายามวิ่งหนีสอนสิงห์ ไปหาพระบิดาพระมารดา เอา เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เอา
พี่มณี
เฮ้
เสด็จพ่อ
ย
ตอนนี้แล้วลูกๆไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ
เสด็จ เสด็จพี่
อ้าว
ไม่
เฮ้ย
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 โอ้ยไอ้วิทยา
แป๊บนึง ทำอะไร ถอดเสื้อเลยเหรอ
ให้ ให้หยุดทำไมไม่ยังคะ
เดี๋ยวกูกินเอ็มร้อยก่อน
โอ้
แหมมึงนี่
โดบ เสด็จพ่อต้องโดบด้วยเหรอพี่ยัง
โอ้ย
มันต้องช่วยบ้างอะลูก
โอ้โห
จะโดบอะไรนักหนาเรา
ชีวิตฐาน
แปลกๆทำไมเสด็จพ่อต้องโดบด้วย
ไปดูตามมาแต่เรามึงเล่นอย่างนี้ได้ไง
ไม่ได้มอง
มึงเล่นอย่างนี้เนี่ย
ขอโทษ
เกรงใจพระเอกท่านเนตรมากรเขาบ้าง
ทำไมล่ะแกเป็นเมียฉันเน่ไง
ไอ้ห่า
เพื่อนเพื่อน
เขาอุตส่าห์มาดูนะ
ทำอะไรให้เกียรติเสด็จพ่อหน่อยคุณสอนราม
เออ
เออครับ
ไปดู
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
เอามันจะเกิดเรื่องอะไรนะเสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกหนูเนี่ยเสียหายหมดแล้ว
เสียหายทำไม
ก็ลูกหนูเนี่ยนะอยู่ในตำหนักกับแอนจี้ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
สอนสิงห์เนี่ยมาไอหื่นกามเนี่ยไม่รู้ไปคึกอะไรมาจะมาให้ลูกหนูเนี่ยซ้อมดาบซ้อมทวนลูกหนูบอกว่าเล็บลูกหนูเนี่ยทำมาแพงลูกหนูไม่ซ้อมไม่ซ้อมพอบอกว่าไม่ซ้อมเท่านั้นแหละคึกเลยไล่ปั๊บลูกหนูมาดูที่จูบลูกหนูมาเสียหายหมดเลย
อืม
อืม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกเขาบอกฉันเสียหอยไปแล้ว
เออเฮ้ยเสด็จแม่
เสียหาย
เสียหายนั่นแหละไปค่ะ
น่ารักอย่างกับเด็กสิบแปด
หมายถึงเสด็จพี่อ่ะ
นะ เสด็จแม่เจ้าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อมาแป๊บหนึ่ง
ก็เสด็จแม่ยังสาวยังสวยอยู่เลยเห็นไหม
สิบแปด
เจ้าพี่นี่ปากดีนักนะ
เด็กแม่ปีนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเท่าไหร่
ขอบคุณแม่รักครับผมครับ
อื ม นี่
ขอบคุณครับ
อยากรู้จริง
สี่
ขอบคุณครับ
ฮะ
ๆเท่าไหร่นะ
สี่
ขอบคุณครับ
ฮะ
ห้าสิบสี่ หายข้องใจหรือยัง
ห้าสิบสี่
ขอบคุณเจ้าน้องด้วยครับ
ขาดยันกูอยู่นั่นแหละ
หน้ายังหวานอยู่เลยแล้วนึกยังไงใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้าเนี่ย
ว้าย กำลังจะบอกว่าหน้าหวานพูดจริงปะ
นี่ใส่คอนแทคเลนส์หรือแม่เป็นต้อ
แม่มึงไง
นี่พ่อสรุปให้เลยนะน้อง
เออ ช่างสงสัยจังเลยภาษา
น้องหวังดีกับพี่
หวังดีอะไรอ่ะ
นะ เอ้า
กระหม่อมฉันน่ะหวังดีกับเสด็จพี่ตั้งใจจะมาถ่ายกับใครครับ
เออ ใครกันดินเหรอ
คนไหนคนไหนครับ
นี่คนนี้เหรอฮะ
ไปเสด็จพ่อ
อ่า
ไปไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปตรงนู้น
ต้อง
ถ่ายรูป
หม่อมฉันถ่ายไปแล้ว
ต้องถ่ายด้วยเหรอ
ไม่เขาคิดว่าแกเป็นน้ำเพชรเปล่า
นี่อีแอนจี้
ใช่คะ
มึงเอาผัวมึงกลับไปไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ผัวของฉัน
สาธุขอให้ตาคนนี้แบตหมดสักที ไม่งั้นถ่ายไปทั้งคืนแน่
สรุปใช่หรือไม่ใช่เนี่ยแองจี้
เจ้าจ๋า
ไม่ใช่ผัวม่อมฉันทีสองทีเขาไม่นับเป็นผัวกันหรอก
นะ
เสด็จพ่อ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เสด็จพ่อจะมาเข้าข้างเสด็จพี่ไม่ได้นะ
กระหม่อม เสด็จพี่ไหน
เสด็จน้อง
กระหม่อมฉันน่ะเป็นห่วงเสด็จพี่สุภสิทธิ์เห็นว่าเสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์ก็เลยจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้แต่เสด็จพี่ก็ไม่ฟังกระหม่อมฉัน
อืม
กระหม่อมฉันก็เลยโมโหเลยแกล้งไล่ปั้มมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองพี่ยาค่ะเสด็จพ่อ
อ๋อจะแกล้งพี่เจ้ามา
ถ้าเป็นโวยวายไม่ได้เสด็จพี่
น้องก็อยากเล่นด้วยนะลูก
โอ๊ยจะมาอยากเล่นด้วยอะไรเสด็จพ่อมาเล่นด้วยได้ยังไงเนี่ยคนเยอะแยะมากมายลูกหนูโตเป็นสาวแล้วลูก
หืม ก็พี่น้องกัน
ลูกหนูโตแล้วพี่น้องกันก็เล่นไม่ได้แบบนี้มันเล่นได้ที่ไหนมาจับเนื้อต้องตัวมาหอมแก้มลูกหนูเสียหายเสียหายไม่เสียหายได้ยังไงล่ะ
มันจะเสียหายอะไรแล้ว พี่น้องเล่นด้วย
เสียหายหมดเลยเสด็จพ่อจัดการได้ไหมลูกไม่ยอมลูกหนูเสียหายอายเขาหมดเลยเนี่ยคนเยอะแยะมากมายมาจุกลูกไม่เสียแล้วนะ
ครับ เออ
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย
เออ
เปลี่ยนตัวเล่นเลยเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนตัวเล่นเนี่ย
โอ้มึงจะเปลี่ยนกูอีกเหรอ
ทำไมล่ะ
กูชินแล้วนะบทเนี่ย
จองเลยไง
จองแล้วไม่เอาแล้ว
จองแล้ว
เดี๋ยวแม่ไหมเอาไม้ตัวนี้ไปใช้
อืม
แต่งไม่ได้เลยลูกนะยังไงลูกก็ต้อง
โอ๊ ย
ไม่ยอมแน่ๆ
โอ๊ย
โอ้ยเรียกรถโรงพยาบาลเลยไปแม่ไป
ทำไมอ่ะ
เสียงไปแล้วเรื่องหลงหลงลืมลืม
เขาไม่ได้เป็นอะไรสักกันหน่อย
พ่อสรุปให้เลย
คิดว่าความดันขึ้นเนี่ย
นะ ว่าน้องหวังดีกับพี่เพราะสืบต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยเจ้าต้องเป็นองค์พระมหากษัตริย์สืบต่อจากพ่อข้อสำคัญที่สุดเจ้ามีพระคู่มั่นที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
ฮะ เสด็จพี่สุภสิทธิ์มีพระคู่มั่นแล้วเหรอพี่ยะค่ะ
ใช่
หมายความว่าต้องแต่งงานมีเมีย
พี่เจ้าจะมีเมียแล้ว
อ้าวอย่างนี้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็อดมีผัวเลยสิพี่ยะค่ะ
เฉียวไปจมูกพ่อไปหน่อย
โอ้ยขออภัยพี่ยะค่ะเสด็จพ่อก็บอกฉันไม่ได้ตั้งใจโอ้ฉันรู้ว่าเสด็จพ่อน่ะไม่อดอยู่แล้ว อิ่มทั้งเดือนพี่ยะค่ะ
เออแม่จะอยู่ทั้งคนนะลูก
ไม่ใช่พี่ยะค่ะ
ใช่สิ นี่พ่อนะหวังดีเจ้าต้องแต่งงานมีครอบครัวได้แล้ว
โอ้ยเสด็จพ่อเสด็จพ่อไม่เคยถามลูกหนูเลยเสด็จพ่อมันเองก็แต่งเองไปเลย
เอ๊ะ พูดจายังไงเนาะ
ฮะ
ที่เรื่องอื่นไม่ต้องบังคับเลย
อืม
ก็คนมันไม่ชอบแบบ
อายุปูนนี้แล้วเราแต่งงานเลยแล้ว
อายุที่ไหนหนูยังไม่แก่เลย
หกสิบกว่าแล้วนะ เป็นกะลาตาดำปีแล้วเนี่ย
ยังเด็กอยู่
เอาอย่างนี้ก็ได้แต่งก็ได้แต่ตอนนี้ไม่พร้อมแต่งหรอกขอเวลาเจ็ดวันแล้วกันจะไปประพาสป่า
อยากทำมันก็ทำตามใจเจ้า
โอ๊ย
เสด็จพ่อเสด็จพี่จะไปประพาสป่าเหรอพี่ยะค่ะ
จะไปเที่ยวป่า
แล้วเสด็จพ่อปล่อยให้ไปกับไอ้เปียกเนี่ย
ใครเปรียบชื่อแองจี้พี่คะ
ฮะ
ทำไมมองจังเสด็จพ่ออยากได้ชุดของฉันเหรอ
ไม่ใช่หรอกกูสงสัยหน้าเหมือนอาจารย์แมนมากกว่า
อย่าเผลอมาลงนะให้เสด็จพ่อนะมึง
ให้น้องไปด้วย
ใช่กระหม่อมฉันจะได้ไปดูแลเสด็จพี่พะยะค่ะถ้าเสด็จพ่อไม่ให้กระหม่อมฉันไปนะปล่อยให้ไปแค่สองคนรับรองไม่ถึงป่าแน่นอน
ทำไมครับ
เดี๋ยวก็ไปมีผัวอยู่หลังศาลาหลังโบสถ์เนี่ย
เอางี้พอให้เวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้นรีบไปรีบมา
โอ้โห
ดูแลพี่เจ้าด้วยโชคดีนะลูกนะ
พะยะค่ะ
ทางปลอดภัยนะลูก
กระหม่อมฉันจะดูแลเสด็จพี่ให้ดีเลย
เสด็จพ่อเสด็จแม่ขัดใจโอ้โห
ขอให้สุขสำราญนะพะยะค่ะเสด็จ
อีขี้เหร่ไปรับรางวัลไหม
ค่ะรู้แล้วค่ะ
ตามตลอดตามไม่พักไม่ผ่อนเลย โอ้โห
จำมั่มมากเลย
งุนงิดว่ะ
กราบลาบิดาไม่ใช่ดึงดื้อเพราะถือคำมัน กราบลาบิดาไม่ใช่ดึงดื้อเพราะถือคำมัน
ถ้าขืนให้น้องตามไป ต้องทำใจสักวัน
เป็นไงไม่หวั่นเออ
จะลองดูจะตามก็ตาม
จะตามพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรไม่หวั่น
ห่างห่าง เดี๋ยวเจอกัน อะไร
จะตามพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรไม่หวั่น
เจอกันไอ้เท่ง
ไปไหนไปกัน ฉันจะตามไปไปเป็นไรไม่หวั่นเออฉันก็จะไป
เป็นยังไงบ้างเจ้าข้าฟาบาท
สะใจเลยในวันนี้นะเอาชนะเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้สักที
อ่ะ
และได้ข่าวดีว่าเสด็จพี่น่ะมีพระคู่มั่นตั้งแต่งานมีเมียอีก
โอ้มีผัวเลย
ยิ่งถูกใจเข้าไปใหญ่
เอาไงดี
ตามไปแกล้งต่อ
ไปแกล้งต่อ ไปอาบน้ำกันเถอะ
หนาวมากเลย
ไม่ไหว